สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวรถไถเงินล้านครับผม เอา คลิปนี้อยู่กับเจ้า แอล ซี เจ็ดศูนย์แปดนะครับ เอส พี เอาตามที่ผมเฮ็ดคลิปว่า สี่สิบกับห้าสิบหรือว่ารถน้อยกับ รถใหญ่ของรุ่น L ปั่นมันต่างกันนี่พี่น้องสิเว้าสู่ฟังครับ นี่สี่เจ็ดผมนี่ ถามว่าบางคนก็ว่า เจ้าบ่มีฝีมือเนาะบ่ว่า กะ นี่ถ้าไปพ้องานมันเนียนนะมันก็เนียนครับผม อันนี้ผมแบ่งสองงานผมก็เฮ็ดห้อยไว้กลางห้อยหนึ่ง จังปั่นหลีกคงไม่ได้ บ้านนี่ บางคนก็ว่าเจ้ามีฝีมือเนาะบางคนก็ว่าเจ้าเนี่ยเจ้ามีสี่สิบเนาะขนาดข่อยขับห้าสิบของข่อย ปั่นก็คือจังบ่เป็นห้อยได้ล่ะเพราะว่า เอาครับผมผมสิเว้าบางหน้างาน ต้องยอมรับนะครับว่ารถน้อยมันเฮ็ดได้ดีกว่า ขนาดผมก็ นี่สี่เจ็ดก็มีนี่ครับนี่ ลอตเตอรี่บ่ได้ต่างกันหรอกกับห้าสิบใบมันก็ ผมก็ใส่ใบยาวคือกันนี่ผมบ่ได้ใส่ใบสั้นนะครับ บางคนก็ว่าใบลอตเตอรี่ห้าสิบน่ะมันยาวกว่าสี่เจ็ดแม่นครับเดิมๆมันยาวกว่าจริง แต่ว่าผมซื้อก็ซื้อใบยาวมาใส่ได้ตัดขอบครับผมใบมัน บ้านนี้ก็สิเว้าสู่ฟังก็คือว่า บางหน้างานนะครับรถใหญ่มัน ล้อมันเลือกครับห้อยมันเลือกเฮาไปไถไว้ใหม่ดินบ่ผุจังซี่เฮาลงไปปั่นมันบ่กบห้อยครับรถใหญ่อะ คือดินแถวบ้านผมนี่ถ้าไถเลิกๆนี่ คือบ่กบเลยล่ะห้อย ถ้าให้กบห้อยก็คือต้องมีมีห้อยละ มีห้อย ถูๆถูๆเป็นข้อง ก็เป็นเรื่องปกติถามว่าเขาซีเรียสกันบ่มันก็บ่ซีเรียสครับ อันนี้ผมก็เว้าสู่ฟังว่าการเก็บรายละเอียดของงานบางเทื่อรถน้อยมันเฮ็ดได้ดีกว่าครับ คือจังหน้างานน้อยๆหน้างานเล็กๆน้อยๆรถน้อยมันเลี้ยวแล้วมันบ่บ่มีข้องบ่มีห้อยล้อ ห้อยล้อหมายถึงหยังห้อยล้อหน้าครับผมยามเลี้ยวเลี้ยวเฮาเลี้ยวไปนี่ล้อหน้ามันสิ ถ้าดินแก่นบ่เป็นแต่ว่าถ้าดิน ไถใหม่ๆดินผงๆผุๆนี่เลี้ยวคือล้อมันสิตวัดดินขึ้นเป็นคู่แล้วเฮาปั่นบ่ถือครับบัดนี้ นั่นละ ผมก็เลยเว้าสู่ฟังว่าการเก็บรายละเอียดบางเทื่อต้องยอมรับว่ารถคันน้อยมันเฮ็ดได้ดีกว่า กับบางหน้างานบางคนก็ว่าอุ้ยบ่เกี่ยวดอกข่อยมีรถใหญ่ข่อยแฮงคันใหญ่ตัวมันก็ยังเก็บดีเออมันก็แม่นนี่เอานี่ผมก็ขับคือกันสี่เจ็ดนี่ ใบลอตเตอรี่ก็ใหญ่ๆยาวๆใบลอตเตอรี่ห้าสิบนี่ มันก็ยังบ่มีฮอยก็แม่นก็เป็นบางหน้างานนี่บางคนก็ว่าผมบ่มีฝีมือมันก็ ผู้เขามีฝีมือเขาเฮ็ดมันก็บ่มีฮอยมีแฮก็คือยังงาม เออความงามของแต่ละคนบ่คือกันเนาะ บางเทื่อหน้างานมันควรสิได้คักกว่านี้นะได้เลิศกว่านี้ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้นะ มันเป็นกำๆเกิ่งๆเป็นจึๆจังๆแทนที่มันสิเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดบ่ได้ ช่วงมันยาวโพด คือจั่งผมไปปั่นสวนเล็กๆน้อยๆนี่แคบๆนี่ มันเฮ็ดบ่ได้ครับมันบ่คือรถน้อยเนาะรถน้อยมันก็ไวกว่ามันก็ ช่วงมันจ่อมันก็เฮ็ดได้ดีกว่านี่ก็ก็คือต้องยอมรับมันครับ แต่ว่าถ้าจวดๆนี่ก็สู้รถใหญ่บ่ได้ครับผม หน้างานกว้างๆใหญ่ๆนี่ก็ถามว่าความเนียนก็มันก็บ่ต่างกันดอกรถน้อยกับรถใหญ่บาดแต่ว่าความเร็วมันก็สู้รถใหญ่บ่ได้ บางคนก็ส่วนมากก็มีแต่ผู้ขับห้าสิบแหละครับผม ว่าโอ้ยข้อยปั่นก็ยังบ่เป็นเออผมผมปั่นก็บ่เป็นครับผมถ้าหน้างานมันบ่เป็นนั่นถ้าหน้างานมันเป็นนั่นเฮ็ดจั่งใดมันก็เป็น บางคนว่าเจ้าตั้งโรตารี่บ่เป็นมันบ่เกี่ยวดอกมันเกี่ยวอยู่กับคนขับเจ้าตั้งเอียงหรือตั้งบ่เอียงเจ้าก็ยกข้างขวาขึ้นจักหน่อย โอ้ยยกข้างขวาขึ้นจักหน่อยก็แม่นอยู่ บ่แม่นว่าผมก็หัดขับเนาะ แต่ว่าบางเทื่อน่ะมันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่เป็นตาลงมันก็ลงเนาะข้อยก็งึดข้อยก็งึดเจ้าของคือกันเด้แทนที่มันสิเฮ็ดได้ดีกว่านี้มันก็เฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าถ้าเอา รถน้อยปั่นหน้างานเดียวกันนี่ก็ แนวมันเบาเนาะ มันก็คนละแนวคือว่าแหละครับโรตารี่มันก็คนละแบบโรตารี่ใหญ่กับโรตารี่น้อย ถ้าไปเจอเก่าญี่ปุ่นนั่นผู้ใดเคยพ้อโรตารี่สามสิบหกรุ่นแรกเก่าญี่ปุ่นนั่น บักสีดำขาดนั่นโอ้ยนั่นแฮงเนียนเลี้ยวไปทางใดก็เนียนกิ๊บเลย อันนั้นท่าเขาโลดครับผม เฮ็ดจังไดก็บ่มีฮอยเพิ่นนั่น ห้องโซ่แคบแฮงห้องโซ่นี่แทบบ่ได้พ้นเพลาลงไปเลยครับ ห้องโซ่แคบตัวนั้น ผู้ใดเคยเห็นหรือว่าผู้ใดมีเก่าญี่ปุ่นนั่น สามหกรุ่นแรกแหละครับส่วนมากมี ตัวนั้นโอ้ยปันงามยอมรับเลยครับ นี่มาจังซี่นี่บ่มีฮอยเด้ นี่ฮอยข้างห้องโซ่นี่บ่มีเลยครับเนียนใส่กันไปเลย เนียนกิ๊บ เพราะว่าห้องโซ่มันแคบตัวนั้นห้องโซ่มันน้อยแฮงนะ มันไปทดอยู่หัวเกียร์มันบ่ได้ทดโซ่มันบ่ได้ทด เอาอันนี้ผมก็เว้าสู่ฟังบางคนก็ว่าโอ้ย ขับบ่เป็นขับพอกึดลื่น เออมันก็สิซ้ำนี่ล่ะคนมันบ่ลื่นกันดอกเว้ย มันสิเก่งลื่นกันบ่ปานใดผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งกว่าหมู่เด้ เพียงแค่ว่าบางหน้างานนั่น ผมเฮ็ดรถน้อยมันงามกว่ารถใหญ่ บ่มีฝีมือเผาว่า เบิ่งแต่ราคามันก็ต่างกันละตัวรถน้อยกับรถใหญ่ โอ้ยมันขิงกันบ่ได้หมอกดอกหมองราคาบางคนเขามีเงินเขาบ่ซื้อรถใหญ่ก็มีหน้างานมันบ่เอื้ออำนวยเนาะ คือ สี่ โอ สี่สิบผมครับ ดาวมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าไปเอาห้าสิบได้บ่มันสิเหลือสมเนาะ ดาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จักบาทล่ะ สามแสน กว่า เอาสี่สิบเอาห้าสิบได้บ่มันมันก็ได้แล้ว เป็นหยังผมคือบ่เอากะหน้างานผมมันบ่ให้ บ่แม่นสายรับจ้างเนาะสายเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเอารถใหญ่ไปเฮ็ดบ่ได้ ช่วงมันบ่ได้ละไถบาดนี้มันก็บ่เป็นตาเบิ่งอะนะช่วงมันบ่ได้เพราะว่าไถสวนมันต้องแคบ พื้นที่น้อยๆพื้นที่จำกัด ไปเอาเนี่ยใส่ก็อูดรูดล้นแล้ว ก็เลยเว้านี่ล่ะครับ บางคนก็ว่าโอ้บ่มีฝีมืออย่าสุมาคุยหลายผมว่าอีกละ สิว่าจังได๋ นี่ มีแต่ตอแต่แต่ เอ้า ก็ซ้ำให้ล่ะพี่น้องจักแนวใด หลายคนหลายความคิดก็ดีเด้คลิปนั้นผมผ่านกฎก็สิย้อนคลิปนั่นล่ะเพจผมมัน ฝีมือบ่ดีแม่นอยู่ครับ กะแนวผมบ่ได้ปั่นคู่มือดอก แต่ว่าก็เอาไปปั่นเทียบใส่หมู่แล้วก็คือจั่งบ่หนีกันบ่หนีเขาปานใดดอกนะครับเขาก็บ่หนีผมปานใดคือกัน ขึ้นอยู่กับการไถนำ กับดินว่ามันผงส่ำใด ดินแกบส่ำใดดินบ่มีหญ้า ดินบ่มีหญ้าดินแกบเนี่ยโอ้ยงาม ผู้ใดปั่นก็งามดอกคันถอดคันถอดสกีออกทั้งสองข้างแฮงสิเนียนกริบแต่ว่าอย่าถอดดอกครับจงไว้ข้างห้องโซนจงไว้ซะอีกข้างขวาอยากถอดก็ถอดโลดพี่น้อง บ่ได้มีผลมีเผลอิหยังดอก เอา นั่นแหละครับพี่น้องผมเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ